เรื่องเล่าจากต่างโลกตอนที่หนึ่งช้าจับหัวกอดโปรดใช้วิจารณญาณในการอ่านจุดจุดจุด เรื่องที่ผมกำลังจะเล่าต่อไปนี้นั้นมาจากปากของเพื่อนผมเพราะเรื่องนี้ไม่ได้เกิดขึ้นกับผมแต่เพื่อนผมอยากให้เขียนเรื่องนี้อยากบอกเล่าเรื่องราวนี้ออกไปเพราะมันใกล้ตัวครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลมากๆแล้วที่หลายๆคนสงสัยว่าผมแต่งหรือเปล่าเพราะเวลาเล่าถึงเพื่อนละดูจะเหมือนพูดเองผมเลยพิมพ์เสร็จแล้วส่งให้เพื่อนอ่านก่อนครับถ้าอันไหนไม่จริงตกหล่นหรือมันอยากอธิบายอะไรเพิ่มก็ให้มันบอกเลยเริ่มเลยนะครับปลอถ้าบางสำนวนบางประโยคมันดูเหมือนนิยายขอบอกว่าผมอยากอธิบายนะให้เห็นภาพได้รับความรู้สึกที่มากขึ้นครับขอเริ่มก่อนว่าตัวผมนั้นมีความสามารถตรงนี้มานานแล้วสำหรับผมผมคิดว่ามันนานมากครับกับการใช้ชีวิตที่ผิดแผกไปจากคนปกติทั่วไปมันเริ่มจากตอนที่ผมเรียนอยู่ม สี่ นั่นคือจุดเริ่มต้นและจุดเปลี่ยนครั้งใหญ่ในชีวิตของผมเลยม สี่ มาตอนนี้ผมเรียนอยู่มหาวิทยาลัยแล้วมันมีเรื่องราวมากมายครับมีผู้คนมากมายที่เข้ามาในชีวิตทั้งแบบทั่วๆไปและแบบไม่ปกติมีไม่น้อยที่เข้ามาเพราะเรื่องแบบนี้ทำให้ตัวผมนั้นมีคนรู้จักอยู่เยอะพอสมควรนอกจากคนที่ผมเคยช่วยเหลือหรือให้คำปรึกษาแล้วยังมีกลุ่มคนที่เป็นเหมือนกันอยู่ด้วยคอยช่วยเหลือถามไถ่และทำหน้าที่ไปด้วยกันเป็นเพื่อนที่ดีครับเรื่องราวนี้เริ่มจากตัวผมมีคนรู้จักที่ทำงานอยู่ในหน่วยงานหนึ่งของมหาวิทยาลัยที่ผมเรียนอยู่ที่พิษณุโลกเวลาว่างๆผมมักจะแวะไปหาพี่คนนี้อยู่บ่อยๆเพราะสนิทกันด้วยแล้วก็มีแอร์เย็นๆอย่างว่านะครับเรื่องความร้อนและแดดนี่ที่หนึ่งจริงๆส่วนมากก็จะไปเช้าเช้าไม่ก็บ่ายๆตึกที่ที่ผมทำงานอยู่นั้นตรงกลางจะเป็นสนามหญ้าโล่งๆมีทางเดินเป็นวงกลมล้อมรอบที่ตรงกลางนั้นมีต้นโพใหญ่ตั้งอยู่ทุกครั้งที่เดินผ่านผมก็จะยกมือไหว้ตลอดแต่ก็ไม่เคยได้เข้าไปดูใกล้ๆเท่าที่เห็นก็มีคนไปกราบไหว้อยู่บ้านเพราะเห็นมีขวดน้ำแดงมีธูปมีอะไรและก็มีผ้าสามสีเก่าๆที่ อาร์ อี ซี ไปแล้วมีศาลไม้เสาเดียวที่ทำแบบลวกๆคิดว่าน่าจะมาจากคนงานก่อสร้างทำไว้ให้ก่อนที่จะสร้างอะไรแถวนี้มีชุดไทยของผมแขวนอยู่มีรอยแป้งด้วยเท่ากับเท่ากับอันนี้คงรู้ว่าคืออะไรทุกครั้งที่ผมไปผมก็จะเห็นเป็นเงาลางๆอยู่ที่ต้นไม้นั้นแต่ตัวผมไม่ได้สนใจอะไรเพราะถือคติว่าไม่หาเรื่องใส่ตัวครับการเป็นแบบนี้ต้องระวังตัวพอสมควรเลยหลายๆคนคงเข้าใจแต่มีอยู่วันหนึ่งผมแวะไปหาพี่เขาตอนค่ำๆเพราะพี่เขาอยู่ทำงานต่อผมว่างๆพอดีก็เลยไปนั่งเล่นแถวนั้นตัวผมไม่ค่อยกลัวความมืดหรืออะไรเท่าไหร่อยู่แล้วผมนั่งคุยนั่งเล่นไปได้สักพักหนึ่งผมก็อยากเข้าห้องน้ำพอเดินออกมา เวลาน่าจะสักสองทุ่มแต่เพราะมันไม่ใช่ตึกที่มีไว้เรียนมันเลยเงียบมากหลังเลิกงานก็ไม่มีใครเหลือแล้วผมเดินไปตามทางเพื่อจะไปห้องน้ำเป็นทางเดินไม่มากกว้างมากนั้นข้างหนึ่งจะเป็นห้องทำงานส่วนอีกทางจะเป็นกำแพงกระจกที่มีหน้าต่างเปิดออกไปได้คงเป็นเพราะมันค่ำแล้วเขาจึงปิดไฟไว้หมดเหลือก็แค่ไฟจากห้องที่พอจะมีคนทำงานอยู่บ้างนอกหน้าต่างตรงทางเดินนั้นมองเห็นสนามหญ้าได้อย่างชัดเจนเลยแต่ที่ชัดเจนกว่าคือต้นโพคืนนั้นเป็นวันโกนครับใกล้พระจันทร์เต็มดวงท้องฟ้าเลยสว่างพอสมควรเพราะมีพระจันทร์ดวงเบ้อเร่อสะท้อนแสงอยู่บนฟ้าโดยไม่มีดาวมารบกวนเลยผมเดินไปเข้าห้องน้ำกลับมาตามทางเดิมคราวนี้ไม่รู้ว่าเพราะอะไรแต่ผมอยากมองต้นโพนั้นมันรู้สึกเหมือนมีคนเรียกไม่ได้เรียกชื่อแต่มันเหมือนถูกสะกิดใจให้หันไปมองต้นไม้ใหญ่ที่ตั้งตระหง่านอยู่กลางสนามหญ้าโดยไม่มีอะไรบดบังแสงของพระจันทร์ที่สะท้อนลงมาทำให้เห็นต้นโพนั้นชัดเจนผมค่อยๆเดินเข้าไปใกล้ๆหน้าต่างเพื่อที่จะได้เห็นชัดขึ้นผมเดินมาจนชิดขอบหน้าต่างผมกำลังจะเอื้อมมือไปดันหน้าต่างให้เปิดออกก็ต้องหยุดไว้แค่นั้นเพราะในสายตาผมปรากฏเงาคนร่างใหญ่น่าจะประมาณสองเมตรอยู่ที่โคนต้นผมพยายามมองให้ชัดเจนว่านั่นคือคนหรือเปล่าแต่ในใจก็รู้แหละครับว่าไม่ใช่เฮ้ยพี่ทำงานเสร็จแล้วกลับกลับดูไรอยู่วะพี่ผมเดินมาเรียกเพราะทำงานเสร็จแล้วพอดีไม่มีไรพี่ดูวิวเฉยๆผมเดินตามพี่ออกไปแต่ก็ยังหันหลังกลับมามองสิ่งที่เห็นมีเพียงความว่างเปล่าตรงนั้นไม่มีใครยืนอยู่แล้วปกติผมจะไม่ดีใจกับการเห็นอะไรพวกนี้เท่าไหร่ครับเพราะมันก็ชินแล้วด้วยบวกกับคิดไปก็ไม่มีคำตอบครับแต่ครั้งนี้แปลกผมติดใจมากผมสงสัยและมันก็ยังคงตกค้างอยู่ในหัวผมจนผมกลับถึกหอไม่ว่าผมจะอ่านหนังสือดูทีวีเล่นเกมคุยกับเพื่อนออกไปหาอะไรกินรอบดึกผมก็ยังไม่เลิกคิดครับค่ะคือจะว่าไปมันก็ไม่มีอะไรให้คิดแต่เราแค่สงสัยแล้วอยากรู้ให้ชัดเจนว่าที่เราเห็นคือใคร